สวัสดีค่ะ อยู่กับช่างนับดาวโตโยต้านะคะ วันนี้ดาวมาพร้อมกับ Fortuner LEGENDER สองจุดสี่ ขับ สอง คันนี้นะคะ เชื่อไหมคะว่าคันนี้จัดเต็มมากเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง สอง สไตล์ที่อยู่ในเซตเดียวกัน หรือออปชันข้างในอ่ะที่แต่งเน้นๆ แต่งเยอะๆเนี่ย คันนี้จัดให้แบบไม่บวกยอดจัดก็คือแถมให้ในโปรโมชั่นเลย ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมกับลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ดาวมีโปรมอเตอร์โชว์มาให้กับคุณลูกค้า โปรคุ้มมากจริงๆนะ ไม่พร้อมรับรถนะคะ สามารถจองและลงทะเบียนไว้ก่อนได้นะคะ เพราะว่าคันนี้จริงๆเขาก็ไม่มีรถอยู่แล้ว ลูกค้าจองรถตอนนี้นะคะ สามารถรับรถปีหน้าได้ ใครที่มีโครงการจะใช้รถช่วงเดือนมกราคมกุมภานะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลยโปรนี้อย่าพลาดนะคะ ดอกเบี้ยคันนี้นะคะดีมากๆ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะคะ เพียงแค่ลูกค้าแนบสำเนารถ เงื่อนไขดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ก็คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะคะ Legender สองจุดสี่ ขับ สอง คันนี้นะคะ โปรทุกรุ่นเหมือนกันหมดเลยนะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ลูกค้าซื้อได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อกับดาวนะคะจะโปรดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แต่งให้ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ด้านบนเลยที่เราจัดให้นะคะ เป็นการเบิกโลโก้ Fortuner มานะคะ สีเงาเงาคันนี้นะคะ เป็นโลโก้ Fortuner นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของตัว Legender เนาะเขาจะมีหลังคาดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ระบบ Safety Sense ที่มีโลโก้แก้วครอบมา อันนี้มาจากโรงงานนะคะ พร้อมระบบ Safety Sense ด้านหน้านะคะ มีการถอดกันชนเดิมของตัว Legender ออก แล้วก็ใส่กันชน จี อาร์ เข้าไปพร้อมโลโก้ จี อาร์ เข้ามา คันนี้นะคะ ลูกค้ายังเป็นคอนเซปต์เป็น จี อาร์ Sport เขี้ยวดำอยู่นะคะ เพราะว่าคันนี้เซตนี้ขายดีมาก แล้วก็ด้านล่างถัดมาเลย เป็นสไตล์เท่ๆกับตัวชุดแต่งวาซูมาชุดแต่งแนวสปอร์ตสวยหรูวาซูมาแนวสไตล์สายลุย เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ คันนี้ทั้งหล่อทั้งสวยหรูและมีความเท่ในตัว มาค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ นี่นะคะ สเกิร์ตด้านข้าง มีการคุมโทนในเรื่องของตัวคิ้วนะคะ ตัวนี้คิ้วตัวนี้จะเป็นคิ้วเดิมเป็นคิ้วดำด้านนะคะ มีการเก็บ detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้ให้เป็นตัวเดียวกันกับตัวคิ้วนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์คาดข้างในตัวของบอดี้เป็น Wazuma เอ็กซ์ ที เล่นเส้นสายให้กับตัวบอดี้เนี่ยมีความเท่ๆมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะคะ คันนี้มีการติดตั้งในเรื่องของล้อแม็กค่ะ ขนาด ยี่สิบ นะคะ เป็นอัปเกรดจากล้อ Legender ขนาด ยี่สิบ เป็นตัวล้อวายกันยกตัวนี้ยี่ห้อ Oasis ค่ะ สไตล์ดูไบหล่อๆเท่ๆเลย ตัวล้อตัวนี้นะคะก้านข้างบนเนี่ยมีการตกแต่งด้วยสีเทากันทำให้ตัวล้อคันนี้มีความเท่มากๆนะคะ ตัดเข้าไปด้วยครอบติดเบรกล้อสไตล์เมมโบแล้วก็น็อตล้อเลยนะคะล้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของยาง ยางตัวนี้นะคะมีการอัปเกรดเป็นตัว d e s e n t i Tri นะคะ เป็นยาง all terrain ค่ะ ใช้ได้ทั้งสภาวะท้องถนนปกติ และสภาวะท้องถนนลุยนะคะ ดอกยางนี่บางๆ ดอกยางนี่สไตล์ บี เอฟ เลย ตัว Fortuner นะคะ ถ้าใส่ล้อตัวนี้แล้วใส่ชุดแต่งตัวนี้มีความเท่มากๆ คันนี้ขับไปหล่อไม่น้อยหน้าใครแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะคะ เดิมๆของด้านข้างตัวนี้ก็จะมีตัว คิ้วโครเมียมมาเรียบร้อยนะคะกันสาดติดตั้งให้ค่ะของแท้โตโยต้านะคะมีกิ๊บล็อกให้นะคะแล้วก็คิ้วโครเมียมของแท้นะคะ Legender เขาจะมีการทำสีมาถึงด้านข้างตัวนี้นะคะด้านข้างเสา A เสา B นะคะแล้วก็มีการติดตั้งในเรื่องของตัวมือจับดำค่ะเป็นการอัปเกรดจากโครเมียมเป็นดำนะคะแล้วก็ด้านข้างเป็นสเกิร์ตของตัวสเกิร์ตวาซูมานั่นเองท่านใดอยากได้แบบนี้จัดได้เลยนะดอกเบี้ยคุ้มมากนะคะแต่งแบบนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแล้วก็ภายในพาดูค่ะคันนี้นะคะในเรื่องของ Legender จะเป็นภายในดำแดงนะคะแล้วก็มีการติดตั้งในเรื่องของตัวกล้องบันทึกรถหน้าหลังนะคะต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนว่าตัวที่สเปคดาวติดตั้งให้เนี่ยจะเป็นบันทึกหน้ารถบันทึกรถหน้าหลังแท้โตโยต้าธรรมดาแต่นี้ลูกค้าอัปเกรดเป็น โฟร์ เค นะคะคือมีความชัดมากๆนะตัวนี้แล้วก็สไตล์การตกแต่งของตัว Legender โอ้โหโคตรหรูเลยใครงบประมาณพอเพียงเราอยากให้จัดตัวนี้มากเพราะว่าคุ้มที่สุดแล้วถ้าลูกค้าจะซื้อ Fortuner ถ้าเอารุ่นนี้นะแล้วก็ติดตั้งในเรื่องของพรม หก ดี สีแดงเบอร์กันดีนะคะลูกค้าค่ะนี่สีแดงอันนี้นะคะแล้วก็ตัวเบาะเข้ากันได้เป็นอย่างดีสวยมากๆ scuff plate ค่ะนี่เห็นไหมคะ scuff plate ก็มีมาแล้วไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเติมแผงประตูข้างคือ match กันมากระหว่างพรมแล้วก็ตัวสีภายในอ่ะให้ดูด้านหลัง แอร์หลังสามตอนนะคะเย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะนี่ ยังไงก็ที่สุดแล้วของ Fortuner ของ Toyota นครธนของเรานะคะบอกเลยมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนอยากได้รถสไตล์ไหนเท่ๆแบบไหนจัดให้ไม่เสียไม่เสียใจแน่นอนนะคะข้างบนนี่มาเลยด้านหลังค่ะสปอยเลอร์ของตัวเซตวาซูมาทับเข้าไปนะคะเป็นการติดตั้งแบบทับนะคะไม่ใช่เป็นการจับตัวรถนะคะ เพิ่มความเป็นสไตล์สายลุยให้กับตัวรถเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้แก้วหลังค่ะซึ่งเดิมเป็นโลโก้แก้วโครเมียมติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาพาดเอวท้ายค่ะ Fortuner ตัวนี้จริงๆจะเป็นตัวโลโก้ Fortuner สีดำอันนี้ติดตั้งเป็นสีขาวมุกให้มีความตัดกับตัวในเรื่องของ scuff plate ด้วยเพราะ scuff plate ลูกค้าเลือกมาเป็น จี อาร์ Sport ใช่ไหมคะแล้วก็โลโก้ Fortuner สีขาวเห็นไหมคะหล่อมากเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วก็จบด้วยตัวสเกิร์ตท้ายของเซตวาซูมาเส้นสายสีแดงแล้วก็มีเป็นแบบตกแต่งแบบท่อคู่นิดๆเท่อย่าบอกใครเลยกับรุ่น Legender คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจตัวนี้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เราแจ้งไว้ก่อนว่าเป็นดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสี่ปีแล้วก็โปรแนบสำเนารถจองและลงทะเบียนภายในธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ดาวแนะนำจองไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะเพราะว่าทางโชว์รูมเขาก็จะปิดงานเหมือนกันลงทะเบียนไว้ก่อนยังไม่ต้องรับรถเพราะว่าตัว Legender ตัวนี้ก็ยังไม่มีรถพร้อมรับเหมือนกันเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เห็นโปรนี้ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ก็ต้องรับรถเป็นปีหน้านะคะหรือว่าลูกค้าตั้งงบดาวไว้ประมาณการไว้ในใจก็สามารถแจ้งดาวได้เลยดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดอกเบี้ยนาน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะคะหรือว่าถ้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนาน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ โปรโมชั่นดอกเบี้ยแต่ละปีแต่ละงวดเนี่ยคุ้มมากๆขึ้นอยู่กับเรทเงินดาวของลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรทที่ดาวแจ้งไปไม่ได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าก็สามารถโทรมาแจ้งเงินดาวงบประมาณการมาได้เลยนะคะแล้วก็โอนจองเข้าบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเซลล์มีตัวตนนะคะท่านใดอยากได้ Fortuner มีโครงการจะใช้รถแล้วมาคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ